สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชิมอาหาร ร้านอร่อย ร้านเจนา ปากทางเข้าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ จังหวัดระยองนะคะ
วัน แวะกินข้าวเที่ยงที่นี่นะคะ ร้านเจนาเจนาทางเข้าพิพิธภัณฑ์เลยค่ะ เราสั่งอาหารที่ร้านเมื่อกี้นะคะ เรามานั่งกินในร้านกาแฟได้ด้วยค่ะ คือมันชิลมากเลยทุกคน ร้านกาแฟแก้วโปรดทางเข้า อ่า ทางเข้าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำระยองนะคะ
ร้านกาแฟ
ชิลมากเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ร้านแก้วโปรด โอ้ยน่ารักสไตล์น่ารักข้างในนะคะ ก็จะเป็น coffee shop ที่นั่งในห้องแอร์ได้ แต่ว่าสามีวันกับวันนะคะ สไตล์ลูกทุ่ง เดี๋ยวเรานั่งข้างนอกกันค่ะ เดี๋ยวเราทานอาหารที่นี่ ทานกาแฟเย็นๆที่นี่นะคะ มีต้นไม้ให้ชม ในระหว่างทานอาหารด้วยค่ะ โอ้ยกระบองเพชรสวยมากเลย อันนี้น่าจะจัดไว้ขายนะคะ น่ารักมากทุกคน น่ารักมากเลยค่ะ กาแฟมาแล้วค่ะ คาปูชิโน่เย็นนะคะ ร้านแก้วโปรดค่ะ ชอบมากเลยค่ะ สไตล์การตกแต่งร้านเป็นร้านเล็กๆนะคะสำหรับแบบ กิจการเจ้าของคนเดียวได้เลย มาค่ะ อาหารของเรามาแล้วนะคะ เป็นผัดฉ่าทะเล ข้าวเปล่าค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ เฮ้ย ทานผัดฉ่าทะเลกันค่ะ อืม อืม <laughs> สมัครจ้ะ อืม อืม ผัดฉ่าทะเล เป็นร้านแบบในหมู่บ้านนะคะ อยู่บนถนนใหญ่ทางไป อ่า พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเลยค่ะ น่ากินมากแล้วรสชาติแซ่บมากพี่ๆน้องๆ เดี๋ยววันให้ชมนะคะว่ามีอะไรบ้างชมไปด้วยกินไปด้วยนะคะ เมื่อกี้กินปลาหมึกไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นปลานะคะ ปลาทอดกรอบค่ะทุกคน ซึ่ง อื้อหือ รสชาติเจ้มจนมาก อื้อหือ อันนี้ โอ้ย พี่น้อง แซ่บมากแต่จะกินหมดไหมอ่ะ คนเดียวอ่ะ อืม อื้อฮือ โอ๊ย อร่อยมากทุกคน ที่จอดรถสะดวกสบายมากเลยนะคะ อืม จะได้ปลามากกว่า จะมีปลา มี มีปลาหมึก แล้วก็มีกลุ้ง กุ้งค่ะ ส่วนปลาจะเป็น <chuckles> อร่อยจนน้ำลายสอ ปลาจะเป็นปลาทอดกรอบค่ะ อืม สุดยอด ดู อืม อืม ปลาหมึกแบบ อื้อฮือ อืม อืม อื้อฮือ อืม มีไหม <coughs> มีหลาย ๆ คนนะคะบอกว่า ดูแล้วก็หิวตามตลอด โอ๊ย อร่อยมากเลย อร่อยมากพี่น้อง อา อืม ปลาหมึก ปลาหมึก ยังไม่ได้กินกุ้งเลยนะคะ เอาปลาหมึกล้วน ๆ ก่อนสิ อืม อื้อฮือ น้องเขาถามว่าเอาเผ็ดไหม บอกว่าเผ็ด ๆ ค่ะทุกคน อื้อฮือ อืม กุ้ง กุ้ง วันเป็นคนกินกุ้งทั้งเปลือกเลยนะคะ มันเป็นแบบเนี้ย อ่า กุ้งอะไร กุ้งแชบ๊วยอะค่ะ เนี่ย กินทั้งหัว กินทั้งเปลือกค่ะทุกคน ชอบมาก อืม อื้อฮือ ต้องหาที่ปรับกล้อง อย่างงี้นะคะ ยูทูบเบอร์มือเดียวอีกแล้วค่ะ <chuckles> ชิ้นใหญ่ไปไหมอะ? อืม อืม สามีมัน
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ <giggles>
สั่งน้ำอะไรกินคะ
สั่งกาแฟเย็นแล้วค่ะ
พี่สาวโอ้ทำไมมันทรมานขนาดนี้วะเนี่ย มันใช่หมดอ่ะโอ้ตายตายเอาเอาเอาเปิดชีวิตขึ้นด้วย
อืม อืม
ตัวเองกับชายอีกเนี่ยเห็นไหม เราใช่หมดอะ
สดมาก เนี่ย วันกินทั้งกระดูก กระดูกกุ้ง
กายมาแล้วกายมาแล้วเป็นไร
อืม
สวัสดีครับ โชคดีปีใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ <giggles> She said good luck New Year for both of us. อืม <giggles> เจ้าของร้านน่ารักมาก อืม กินพริกไทยลงไปด้วยค่ะ อืม กะเพรากรอบเนี่ย
Det var lite lugnare här och lite lugnare miljö.
อืม โอเค
Och det passade mig bättre.
อืม
Jag fick lite på jord.
สามีบอกชอบมากค่ะ อากาศดีแล้วก็ทุกอย่างแบบไม่เร่งรีบนะคะ สาเหตุของความเผ็ดค่ะ กระชายพริกไทย กินไหม กิน พริก พริกไทยสด กระชายสด อืม เครื่องแน่นมาก เออ เผ็ดเผ็ดเผ็ด ไหวไหวไหว ไปสั่งเผ็ดเผ็ดด้วยนะคะ เขาถามอยู่ว่าเอาเผ็ดไหม อืม อืม แซ่บแท้ อร่อยมาก หมดปลาแล้วค่ะทุกคน หมดเนื้อแล้วค่ะ หืม เครื่องแน่นมากๆเลยนะคะ อืม ความอร่อยระดับสิบอีกแล้วค่ะ น้องก็ทานได้เท่านี้นะคะทุกคน กินไปร้องไห้ไปเด้อ อืม บรรยากาศมันชิลมากค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ความเผ็ด ยังอยู่ในต่อมน้ำลาย เพียบเลย อร่อยมากค่ะ ชื่อร้านและสถานที่วันลงให้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมตามมาตำกันนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวระยองตรงบ้านเพ และหน้าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำระยองแวะที่นี่ได้ค่ะ ร้านกาแฟน่ารักข้างหน้ามีอาหารทะเลสด ซื้อแล้วป้าเขายำลวกอะไรให้ฟรีเลยนะคะทุกคนแล้วก็เอามาทานที่นี่ได้ด้วยค่ะ แล้วก็ร้านอาหารตามสั่งซึ่งมีเมนูอาหารทะเล เพียบ ติดตามกันได้ มาตำกันได้นะคะสำหรับวันนี้วันต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กินเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขอนั่งพักก่อน เดี๋ยวสามีวันพาเดินอีกแน่ๆค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย วันนี้เป็นวันชีพจรลงเท้า จะไปไหนกันต่อรอชมนะคะ